วันนี้ต้องขอบคุณเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับจรัญสนิทวงศ์สามสิบสี่ สาสกุลยิมตลาดกลางลาดสวายลำลูกกาคลองสี่ อุปกรณ์มวยยี่ห้อพลายมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าคลองสวนพลูรีสอร์ทและร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผาพร้อมด้วย Talk of the Town Organizer หาดใหญ่ขอขอบพระคุณครับ
ระฆังดังก็เดินทันทีครับทางด้านของคมเดชครับแหมยกนี้ยกที่สามปรับแผนครับจากที่ถอยตั้งรับมาสองยกยกนี้นี่อยู่ไม่ได้แล้วครับใช้ความยาวเดินขยี้เข้าไปแต่ว่าทางด้านของเพชรมนตรีนี่ยังตั้งรับได้ดีอยู่ครับตอนนี้
เข้าไปต้องระวังหมัดกับศอกเพชรมนตรีด้วยนะครับแหมคมเดชจังหวะก้าวเข้าไปแทงนี่หน้าลอยนิดนึงนะครับยกนี้ยกสามครับยังบรรเลงเพลงเข่ากันอยู่นะครับในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบห้าครับอ่าวงในตีปาแหมโอ้โหดูครับเอาล้มสุดท้ายครับแหมหักเขาครับแต่ว่าเหลี่ยมสุดท้ายตัวเองไปอยู่ล่างครับเพชรมนตรี
นี่ครับ เริ่มเริ่มตั้งหลักตั้งลำได้แล้วครับฝ่ายน้ำเงินมาสองยกแรกนี่เครื่องยังไม่ติดครับตอนนี้คมเดชน้ำเงินมาทีมงานบอกว่า ต้องเดินให้มันดุขึ้นครับคมเดช
น่าเป็นห่วงทั้งสองคนครับเพราะว่าสองยกที่ผ่านมาใช้พละกำลังไปเยอะครับแล้วก็โดนอาวุธกันไม่น้อยเลยครับมาถึงตรงนี้ครึ่งทางครับดูเรี่ยวแรงดูพละกำลังแล้วก็ระบบหายใจใกล้เคียงกันมากครับโอกาสที่จะจบแบบไม่ครบยกที่ค่อนข้างสูงเลยครับบอส
แต่ว่าเพชรมนตรีนี่วันนี้มาหลากหลายเลยครับลูกศิษย์ของเสี่ยเมเพชรสุภานันท์ครับ ขวางไว้ตัวเล็กตัวเล็กขวางตัวใหญ่ตัวเล็กขวางขวางตัวใหญ่โอ้โหยัดเข้าไปครับอ้าว
โอ้ย อ้าว ยังไง
ตอนนี้คอ
โอนเอ็นแล้ว
คอหายคอหายแล้วครับแม่อาการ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 
โอ้โหสนต้องลงแล้วดูโยกไปโอนไปเอ็นมาไม่ยังไงงอ
อาการ อาการไม่ดีเลยครับไหวไหมไหวไหมครับ
โอ้โหเรียบร้อยเลยโอ้โห
โอ้โหเนี่ยครับเช็คบิลเลยครับยกสามครับเหลืออีกหนึ่งนาทีสิบหกวิครับ เช็คบิลยกสามเลยครับเป็นเพชรมนตรีเพชรสุภานันท์ครับชนะเทคนิคเทคนิคน็อกเอาท์นะครับยกสามครับโอ้โหเล็กพริกขี้หนูครับ
เก็บชัยชนะไฟที่สามติดต่อกันแล้วครับเพชรมนตรีเพชรสุภานันท์
เราดูภาพช้าครับ นี่ครับ ว่าจังหวะฝ่ายแดงเจ้าเพชรมนตรีนี่โอ้โหพาทัวร์เลยครับ ว่าแต่นี่ครับโอ้โหแทงเจ็บแทงแหลมเหลือเกินโอ้โหตัวเล็กจีจ้าจริงคุณติ๊บ
ใจร้ายมากครับดูครับโอ้โหนี่ครับ เขาเรียกว่าถล่มเข่าชุดใหญ่ครับเนี่ยครับกรรมการชนินทนดูไม่ได้จริงๆครับ เพื่อความปลอดภัยของนักมวยด้วยครับนี่ครับไม่สามารถป้องกันตัวเองได้แล้วครับแล้วก็ไม่มีโอกาสที่จะตอบโต้ด้วยครับ